ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับตัว BISCUIT นะคะ ซึ่งเป็น numpad นะของแบรนด์ MOFii นะคะ นี่น่ารักมากๆเลย มีทั้งหมดสี่สีนะคะ มีสีเทา สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะ ราคาตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันให้ สอง ปีนะคะ ถ้าเสียเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย นี่สวยงามมากๆ สีเทากับสีชมพู นี่อันนี้ก็สีเหลืองกับสีเขียว สวยงามมากๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า